สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ อังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เจ็ดโมงสิบเก้า นาทีครับ ตื่นเช้ามาดื่มกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ ก็วันนี้เลือกข่าวสดมาอ่าน ก่อนที่จะไปสอนหนังสือนะครับ ก็ เริ่มยังไงดีอ่ะขอบคุณข่าวสดนะครับ เริ่มเลย ผม อ่านจากพาดหัวข่าวใหญ่ก่อนเลยนะครับ เหนืออีสานเข้ากึ่งผนึกม๊อบแรงงานก็นัดนะครับ ข่าวกรองชี้แค่ซ้อมของจริงตุลา มหาดไทยแจ้งสื่อผู้ว่าสกัดชุมนุม ทบยันเอกสารเก๊จัดกำลังรับมือเครือข่ายแรงงานก็พร้อมชุมนุม สิบเก้า กันยายนแถลง การเชิญชวนผู้ใช้แรงงานมาร่วมแสดงพลังขจัดเผด็จการไม่ให้มีที่ยืน สองนักเรียนนักเรียนถูกสองแถวโกงค่าเรียน เสียใจจะฆ่าตัวเองนะครับ จะฆ่าตัว อันนี้อะไรถล่มกันศาสตร์คอนกรีตคอนโดมิเนียม ระหว่างชั้นหนึ่ง สอง ภายในซอยสุภาพงษ์หนึ่งเขตประเวศนะครับถล่มลงมานะครับ บัญญินพลิกรับแล้วฆ่าพี่ผู้พิพากษาแถลงต่อหน้าศาลแต่งชุดตำรวจคุณเวียงอ้างแค้นน้องคนตาย อคติหุ้นเสียชูวงศ์ อันนี้ยิงตัวตายนะครับยิงตัวตาย ที่อยุธยา สามบอลไทยเฮไร้โควิด อันนี้เป็นกองประกวด Miss Universe Thailand เปิดตัวสาว งามผู้เข้าร่วม สามสิบ คอนเซปต์ สามสิบคนสุดท้ายนะครับ คอนเซปต์ตัวจริงแห่งจักรวาล ตู่ให้ใจเย็นตั้งขุนคลังคนใหม่ชวนชี้ไว้ปัญหาเสียติฝ่ายค้าน โอ้อันนี้ฮะอันนี้นี่นี่นี่เป็นข่าวใหญ่นะเมื่อวานนี้ แตะลูกบิ๊กตู่ ผู้ถูกออกหมายเรียกแปดคนรับทราบข้อกล่าวหาและ ความผิดตามพรบคอมหลังโพสต์แสดงความเห็นเกี่ยวกับลูกแฝดลูกฝาแฝดของบิ๊กตู่ ที่สน.นางเลิงครับพวกเราถูกคดีพรบคอม แฮชแท็กตามหาลูกพลเอกประยุทธ์นะครับ ซึ่ง มีใน Twitter ก็แซวนะ จากคดีหมิ่นเจ้าสู่คดี หมิ่นลูกบิ๊กตู่นี่นะฮะ สองแถวโกงเจ้าที่กู้ภัยปลอบ และเพื่อนๆปลอบนักเรียนม สามโรงเรียนแห่งหนึ่งในสตรีถูก ถูก สองแถวโกงค่าโดยสารไม่ยอมทอนเงินให้จนเกิดความเครียดและพยายามฆ่าตัวตายอุ๊ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคครับอ่าการบินไทยเป็นข่าวเล็กของข่าวสดนะ เล็กๆตรงนี้ ศาลล้มละลายตั้งแล้วทีมทำแผนฟื้นฟูบินไทยตั้งแล้วทีมทำแผนฟื้นฟู ศาลล้มละลายเห็นชอบดีๆมั่นใจห้าปีปลดล็อกได้นะครับ ห้าปีปลดล็อกได้ โอเค ผมไปสู่หน้าสองกันเลยนะครับ ปิดประตูธรรมศาสตร์บัตรเชิญม๊อบล่าสุด ผมชอบอ่านเนี่ย หน้าสองเนี่ยบรรณาธิการเขียนได้สนุกมากเลยครับ ผมจะเริ่มจากนี่ดีกว่านะฮะ ปิดธรรมศาสตร์ ประตูธรรมศาสตร์บัตรเชิญม๊อบล่าสุด เท่ากับยิ่งเสริมบรรยากาศการชุมนุมนัด สิบเก้า กันยายนของเยาวชนนักเรียนนักศึกษา ซึ่งแนวโน้มคน ซึ่งเดิมทีมีแนวโน้มคนเข้าร่วมมากมากล้นอยู่แล้ว พอมีสกัดขัดขวางไม่ให้ใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ยิ่งเป็นประเด็นสร้างอารมณ์ให้คนอยาก เอ่อ อยากเข้าร่วมยิ่งให้ร้อนแรงมากขึ้นคิดดูแล้วกันดันเป็นอาจารย์ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในม๊อบนกหวีดเรียกหาทหารในร่มประชาธิปไตยจนได้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาเป็น หัวหน้ารัฐประหารและมาเป็นนายกยาวนานทั้งยุครัฐบาล ทหารต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน วันนี้ก็ออกมาเชียร์ผู้บริหารมหาวิทยาลัยไม่ให้ใช้พื้นที่ ชุมนุมม๊อบเยาวชนในในเมื่อเป็นพวกเดียวกันเกื้อหนุนจนได้ครองอำนาจขณะนี้ จะมีน้ำหน้า จะมีราคาน้ำหนักอะไรมาสกัดขัดขวางการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่หมดท่าไปตั้งแต่ หนุนประเทศชาติ ทำให้ประเทศชาติถอยหลังลงคลองไว้แต่ปี สองห้าห้าเจ็ด แล้ว หรือแม้แต่ดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีอ้างสถานะอดีตเลขาดอกเตอร์ป่วยอึ้งภากร อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในยุค 6 ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ เล่าประวัติศาสตร์ว่าไปห้ามไม่ให้ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจัดชุมนุมต่อต้านถนอม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่นายสุธรรมแสงปทุมเลขาสนทไม่ยอมฟังสุดท้ายก็เกิดเรื่องจริงยิ่งพูดยิ่งทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มั่นอกมั่นใจว่าสังคมไทยต้องเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าจริงๆเพราะยังมีคนในโลกเก่าที่คิดไว้ได้ว่านักถ้านักศึกษาไม่ชุมนุมขับไล่ถนอมก็คงไม่สูญเสียไม่เกิด หก ตุลา ถ้ามาชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ก็จะไม่นองเลือด สรุปว่า นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันถ้าไม่คิดเคลื่อนไหวผลักดันบ้านเมืองให้มีสิทธิเสรีภาพเจริญก้าวหน้า ก็จะไม่เกิด การสูญเสียเกิดขึ้นความผิดอยู่ที่ฝ่าย ที่ไม่สยบยอม ฝ่ายที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองแต่ฝ่ายที่สร้างสถานการณ์แล้วลงมือปราบ ปรามเข็นฆ่า ไม่เคยมีความผิดในสายตาคนเหล่านี้ แต่พร้อมๆกันเมื่อดอกเตอร์ไตรรงค์ออกมาย้อนประวัติศาสตร์ทำให้นาย สุธรรมออกมาย้อนให้ฟังอีกแง่มุม แง่มุมที่รัฐบาลผู้บริหารในประเทศ เหตุในผู้บริหารประเทศในเหตุการณ์ หก ตุลาคือรัฐบาลเสนีปราโมทหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทแห่ง พรรคประชาธิปัตย์ ปล่อยให้กลุ่มฝ่ายขวาล้อมฆ่านักศึกษาประชาชนในธรรมศาสตร์อย่างป่าเถื่อน โดยที่รัฐบาลไม่มีปัญญาจะแก้ไขสถานการณ์อะไรเลยไม่แสดงความรับผิดชอบแม้แต่น้อย ไม่ใช่แค่ หก ตุลา แต่ต้องถึงนึกถึงรัฐบาล พรรคเดียวกันในเหตุการณ์ฆ่าเสื้อแดง เก้าสิบเก้า ศพปี สองห้าสาม อีกด้วย วงตาวัน โอ้โหนี่เขียนได้มันมากนะฮะ สร้างสมดุล อันนี้สร้างสมดุลนะครับ อันนี้อะไรอุทาหรณ์สลดประจวบ ตาให้เด็กสี่ขวบเล่นปืนโอ้โห อันนี้ประมาทนะหรือว่าประมาทนะ หน้าสามการเมืองชวนต้องเชื่อชวน ชวนต้องเชื่อชวนรัฐธรรมนูญ ดีทุกฉบับ เพื่อไทยหนุนทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญนะครับประชาธิปัตย์ชี้งบพัฒนาประชาธิปไตยเท่าไหร่ก็คุ้ม มอบรางวัลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานมอบรางวัล แห่งความเป็นเลิศในการจัดการ ด้านการเงินการคลังนะครับ ขับเคลื่อน นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนงาน สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรมร่วมที่ทำเนียบแหม ขับเคลื่อนมนุษยชนในประเทศไทย มันช่างสวนทาง กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ แสดงออกเสรีภาพโดนจับ แสดงออกเสรีภาพมหาวิทยาลัยกั้นอ้าว นี่มันอะไรกันเนี่ยข่าว คือ ดูแลค่ะ ดูข่าวสดนำเสนอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่า คนอ่านอย่างผมเนี่ยก็คิดไป นะครับแล้วก็คนอ่านอีกหลายล้านคน งานข่าวสดก็คงคิดเหมือนกันนะ เอองานขับเคลื่อน สิทธิมนุษยชนหรือแม้แต่ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนประเทศไทยเนี่ย ก็ยังไม่เห็นออกมาพูดอะไรมากเลยนะครับทุกวันเนี่ย ก็ยังเงียบๆกินเงินเดือนไปแสนกว่าแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วนักศึกษาถูกจับเนี่ยกรรมการสิทธิ์นี่จะต้องออก มาโชว์หน่อยนะฮะ ออกมาโชว์หน่อย ออกมาแสดงความเห็นหน่อยนะครับ ภาษาเหนือเปิ้ลบอกว่าดักปิ้งวิงวอย ดักปิ้งวิงวอย ถ้าเป็น ภาษาภาคกลางนี่เขาเรียกอะไรเงียบเป็นเป่าสาก <laughs> เงียบเป็นเป่าสากอันนั้นดีกว่านะ ทิ้งหมัดเข้ามุมดีกว่า อันนี้น่าสนุกครับถนนทุกสายมุ่งสู่ สิบเก้า กันยายนทวงอำนาจคืนราษฎร คาดกันว่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมหลายหมื่นแท้อานนท์นำพาพูดถึงการชุมนุมของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่การชุมนุมมีขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ จากเยาวชนจากชุมนุมเยาวชนปลดแอก สิบแปด กรกฎาคมตามมาด้วยธรรมศาสตร์ชุมนุม สิบ สิงหาการ ชุมนุม ปลดแอก สิบหก สิงหาคมอีกครั้งครั้งนี้ สิบเก้า กันยายนจะ การชุมนุมจะเบิ่มกว่าสามครั้งที่ผ่านมา แน่นอน นอกจาก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่อีกฝ่ายได้รับแรงกดดันจากการนัดหมายชุมนุม สิบเก้า กันยายน คือคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่โดนทัวร์ลง กรณีประกาศไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เป็นสถานที่ชุมนุม ทำให้หลายคนกังวลว่า มีความเป็นไปได้ที่ผู้บริหารจะ เป็นฉนวนร้อนตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกที่อาจเกิดขึ้นใน สิบเก้า กันยา เนื่องจากผู้จัดชุมนุมแถลงว่าจะยืนยัน และนั่นหมายชุมนุมที่ท่าพระจันทร์ต่อไปธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ต่อไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ไป ที่ไหนทั้งสิ้นแกนนำถึงกับประกาศว่า หากมีการ ล็อกประตูก็จะตัดกุญแจเข้าไปถ้าเป็นจริงก็ลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น กำลังตำรวจที่เตรียมระดมไว้มาดูแลควบคุมสถานการณ์จะยืน ให้นักศึกษาตัดกุญแจเข้าไปเฉยๆหาก หรือหากปรามก็จะเสี่ยงต่อการกระทบกระทั่งรุนแรงบานปลาย ที่ผ่านมาตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเยาวชนก็มีความสัมพันธ์ลักษณะเป็นไม้เบื่อไม้เมาอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังมีการแจ้งจับดำเนินคดีแบบเกินจริง กับแกนนำ และผู้ร่วมชุมนุมหลายสิบรายถ้าต้องมาปะทะกันตรงๆเพียงเล็กน้อยก็เกิดประกายไฟได้ทุกเมื่อ ยิ่งถ้าขืนขั้นเลือดตกยางออกสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายไปใหญ่เบื้องต้น ผู้บริหาร ธรรมศาสตร์ตัดไฟต้นลมป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันเหลือเวลาสี่วันก่อนถึง สิบเก้า กันยา ยังไม่สาย ที่หากจะเปลี่ยนใจอนุญาตให้พื้นที่ มหาวิทยาลัยเป็นสถานที่จัดชุมนุม สิบเก้า กันยากอบกู้ศักดิ์ศรีพิสูจน์ให้สังคม เห็นว่าธรรมศาสตร์คือมหาวิทยาลัยประชาชน อย่างแท้จริงครับ ครับ อันนี้ เป็นคอลัมน์ ทิ้งหมัดเข้ามุมฮะ โอเคอ่ะมาดูเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ดีนะแฟนรายการผมแนะนำให้ ไปซื้ออ่านกันเลยครับ ราษฎรธิปไตยเราจะเห็น อำนาจพลังของพลเมืองยุคสองสี่เจ็ดห้า แล้วก็ขยับเขยื้อนมาถึงปัจจุบันนะครับ ราษฎรธิปไตยถึงประชาชนปลดแอกเออพูดอย่างนั้นดีกว่านะครับ คอลัมน์นี้ก็สนุกนะคอลัมน์นี้ก็สนุกนะครับ สังคมการเมืองผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ หนุนปิดสวิตช์สวแฉวุฒิการศึกษาสันตินะ สันติในการประชุม ร่วมรัฐสภา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน จะได้รู้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีหกญัตติ ฉบับไหน ที่ผ่านรับหลักการวาระแรกแม้ฉบับแก้ไขมาตราสองร้อยหกพร้อมตั้งสสรมายกร่างใหม่ทั้งฉบับจะเสนอตรง กันทั้งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลและห้าพรรคฝ่ายค้านยกเว้นก้าวไกล แต่ยังมีสวบางส่วนที่ไม่เอาด้วยนะครับคำนูณสิทธิสมานประกาศตัวเป็นหนึ่งในเสียงสวที่หนุนแก้ไขมาตราสองห้าหกอ้างเหตุผล หากถูกตีตกไปในชั้นรัฐสภาเพราะสว เห็นชอบเสียงไม่ถึงแปดสิบสี่ไม่ต้องไป ทำประชามติเท่ากับปิดกั้น ตัดสินใจของประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้ง ห้าสิบเอ็ดล้าน จุดห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนนะครับ ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสน นิด้าโพ อ่าเอาใหม่ตรงนี้นะครับจากผลสำรวจประชาชนต่อการปิดสวิตช์สวการตัดอำนาจการโหวตเลือกนายกมาตราสองเจ็ดสองของนิด้าโพ มีถึงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ที่เห็นด้วย มากจากนั้นควรยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่และขณะเดียวกันก็แนะนำสวควรสนับสนุนแก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราน่าจะน่าจับตารายงานของกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญของวุฒิสภาที่มีก้านรงจันทิพย์เป็นประธาน ซึ่งเตรียมเสนอที่จะประชุมวุฒิสภาวันนี้นอกจากชงยกเลิก การเลือกกันเองของสวระดับอำเภอแล้ว ยังมีการเลือกไขว้ทุกระดับเพราะคนที่ได้รับ รับเลือกมักมีชื่อเสียงแต่ไม่มีความรู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมอีกทั้งกกตควรสนับสนุนให้กับผู้สมัครเพื่อลดการปัญหาการสมยอม ตั้งแต่ประกาศตัวพร้อมนั่งเป็นขุนคลังคนใหม่สันติ พร้อมพัฒน์ รมช.คลังก็ตกเป็นเป้าถูกถล่มยับล่าสุดเสี่ยโจ้ ยุทธพงษ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยแฉอีก ใช้วุฒิการศึกษาปริญญาเอกปลอมงานหลักฐานยันสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณอาลาดกระบังไม่มีหลักสูตรสาขาวิศวะไฟฟ้าตามที่กล่าวอ้าง รวมถึงการเรียนด็อกเตอร์สาขาวิศวะจะต้องจบ ปริญญาตรีโทวิศวะ แต่มหาวิทยาลัยรามคำแหงไม่มีสาขานี้ ช่วงนี้อดีตนักการเมืองและแกนนำม๊อบได้รับพระราชทานอภัยโทษราชทัณฑ์เริ่มปล่อยตัว สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป มีหมอแหวงโตจิราการวีรการมุสิกพงศ์มีภูแถลงพัฒนาภูไทยพยัพปั้นเกตวรชัยเหมะ แกนนำนปชและร้อยตำรวจโทชวรินทร์ราชศักดิ์สิริ อดีตรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้ปลอดประสบสุรสวดีและยงยุทธวิชัยดิษฐ์รับการพักโทษไปแล้วอันนี้ก็พูดถึง นักโทษที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับแฟนรายการ โอเคอ่ะไป เลื่อนไปดู เรื่อยๆนะฮะ อ่าหน้านี้ <coughs> หน้าหกครับหน้าหก หน้าหกอ่ะเริ่มด้วย ด้านบนคอลัมน์นี้ก็สนุกนะครับเนี่ยคอลัมน์ด้านบนเนี่ย บทบาทเสื้อแดงกับเยาวชนปลดแอก สิบเก้า กันยายนจากภาพนะครับเสื้อแดงของสองห้าสามกับเยาวชนปลดแอกสองห้า หกสามครับสิบปีให้หลัง ยิ่งใกล้สิบเก้ากันยายนสิบเก้ากันยาทวงคืนอำนาจราษฎรเท่ากับ เท่าใดยิ่งมีการจับตาคนเสื้อแดง หากติดตามผ่านโลกโซเชียลออนไลน์จะสัมผัสความคึกคักของคนเสื้อแดง หลายคนเตรียมเสื้อแดงที่เก็บไว้นานปีเพื่อนำออกมาใส่ในวันที่สิบเก้ากันยายนอีกครั้งหนึ่งยิ่งมีเสียงจากนายสมบัติบุญนำนงประสานงาน ประสานกับเสียงนายอานนท์นำพายิ่งทำให้การเชื่อมระหว่างเยาวชนปลดแอกกับคนเสื้อแดง ยิ่งแนบชิดการจับตาคนเสื้อแดงจึงมีความสำคัญ ต้องยอมรับว่าระหว่างคนเสื้อแดงกับเยาวชนปลดแอกเป็นคนละรุ่น คนเสื้อแดงเติบโตจากความไม่พอใจที่มีการลุกไล่และทำลายล้างพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนต่อนายทักษิณชินวัตรคนเสื้อแดงเติบโตจากรัฐประหารปี กันยายน สองห้าสี่เก้า คนเสื้อแดงประสบชะตากรรมใหญ่หลวงเมื่อออกมาชุมนุมเดือนเมษายนพฤษภาคม สองห้าห้าสาม และถูกปราบอย่างโหดร้าย ใจกลางเมืองหลวง ในยุคคนเสื้อแดงนั้นบรรดาเยาวชนปลดแอกยังไม่เกิด ยังไม่รู้เรื่อง ต้องยอมรับว่าเยาวชนปลดแอกผ่านรัฐประหารมาถึงสองครั้ง พบเห็นการเคลื่อนไหวกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก่อนรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า พบเห็นการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนกปปสก่อนรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด หลายคนพ่อแม่เคยพาไปร่วมในม๊อบความรู้สึกต่อสู้ความรู้สึกต่อคนเสื้อแดงจึงไม่สู้ดีนะ แต่เมื่อสัมผัสความล้มเหลวจากกระบวนการรัฐประหารและตีฝ่ามายาคติต่อคนเสื้อแดงจึงค่อยเข้าใจ และได้ยกป้ายขอโทษต่อหน้าเหล่าคนเสื้อแดง คำขอโทษต่อคนเสื้อแดงสร้างความประทับใจอย่างมากทางการเมือง นี่คือมูลเชื้อที่ทำให้ นายสมบัติบุญงามอนงค์และ นายอานนท์นำพาแสดงความมั่นใจว่าคนเสื้อแดง กับเยาวชนปลดแอกจะประสานและร่วมมือกันใน สิบเก้า กันยายนทวงคืนอำนาจราษฎร โอ้โห บทความนี้เป๊ะเลยนะครับ คนเขียนนี่ เก่งมากนะครับ ตกผลึก ลึกซึ้ง สุดยอดมากครับ จริงๆอย่างที่เขา เขียนพูดทุกประการ คนเสื้อแดงถูกล้อมปราบ หลายคนนะครับ ที่ผมตามใน Twitter เนี่ย ให้การเขาเรียกอะไรนะ ให้การคารวะกับคนเสื้อแดงที่ผ่านมาที่ เสียสละชีวิตเลือดเนื้อ เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ผมว่าภาพนี้เป็น บทในข่าวสดเนี่ยเป็น ภาพที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ ผมจำได้ครับวันที่ สิบ เมษายน สิบเอ็ด เมษายน ผมเดินทางจากจังหวัดลพบุรีนั่งรถไฟเข้ามา ในวันนั้นเนี่ย โลงศพ ที่พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ที่ถูกยิงเนี่ยเรียงกันอยู่ เอามาเอาศพมาวางนะครับ มันเป็นการแลกประชาธิปไตยด้วยชีวิตนะ สิบปีผ่านไป มีเยาวชนปลดแอก ขึ้นมาสานต่อ อุดมการณ์เรียกร้องประชาธิปไตย ขอให้ ขอให้ สำเร็จตามที่หวังไว้ครับ ประเทศจะได้ กลับคืนสู่ ประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง ได้รับการดูแลนะ ไม่ใช่ไปกดหกร้อยบาท เดือดร้อนกันทั้งประเทศ แต่ในขณะที่ คนที่เป็น ข้าราชการ คนที่อยู่ในส่วนของรัฐได้เงินเดือน ได้ครบถ้วน นะครับ จะให้ประชาชนได้รับการดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่ประทำจะทำได้ รัฐบาล ไม่มีสตังค์ไม่มีเงินให้คนพิการไม่มีให้ผู้สูงอายุ แต่จะไปซื้อเรือดำน้ำ นี่ครับมันเป็นความ เจ็บปวดและมัน มันพูดไม่ออกครับมันพูดไม่ออก สิ้นณรงค์วงศ์วรรณฮะอดีตรองนายกนายกรัฐมนตรี ติดเตียงมาแปด แปดปีนะฮะนี่นี่ นี่แหละครับอดีตหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมเนี่ย นี่ครับ เกิดยี่สิบห้าธันวาคม สองสี่หกแปดที่จังหวัดแพร่เป็นบุตร เป็นบุตรชายคนโตของนายเสนนายแสนหรือพ่อเจ้าแสนวงวันสืบเชื้อสายจากเจ้าแสนเสมอใจ เครือญาติเจ้าหลวงเทพวงลิ้นตองเจ้าผู้ครองนครแพร่องค์ที่สิบเก้าผู้ก่อตั้งบริษัทเทพวงศ์และ นายพลอยวงวันสมรสกับนางอุไรวงวันมีบุตรธิดาแปดคน อาทินาย อนุสรณ์วงวันอดีตสสลำพูนอดีตรัฐมนตรี หลายกระทรวงนายอนุวัฒน์วงวันนายกอบจแพร่ ช่วงเป็นหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรม ชนะเลือกตั้งยี่สิบสองมีนาคมสองห้าสามห้าด้วยสส มากสุดเจ็ดสิบเก้าคน นั่งอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ทั้งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสมัย รัฐบาลเกรียงศักดิ์รัฐมนตรีช่วยเกษตร สมัยรัฐบาลเปรมรัฐ รัฐบาลชาติชายเป็นรองนายกในรัฐบาลสุจินดาพลเอกสุจินดาและเป็นที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีใน รัฐบาลบรรหารเป็นอดีตนักการเมืองรุ่นใหญ่เป็นผู้มีบทบาท ในการเมืองอยู่ก่อนหน้านี้ ดูต่อครับอันนี้เรื่องของบินไทยเนาะ ฟื้นฟูละเข้าสู่ศาลล้มละลายกลางแล้วก็ เขาเรียกอะไรฟื้นฟูกิจการแล้วครับก็ จะต้อง เจรจากับลูกหนี้ใครที่มีตั๋วการบินไทยจะเอาเงินอะไรก็ จะไปรีฟันจะไปอะไรเขาก็จะเริ่มกระบวนการแล้วครับ มันเห็นว่าวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับ โอ้โหนี่ตองสิทธิ์ชอยฮะขวัญใจผม สามสิบปีครับอยู่กับสนุกเกอร์นี่อดีตมือ น้องๆรุ่นหลังนะครับนี่คืออดีตมือสามของโลกนะครับ แล้วก็ยังอยู่กับสนุกเกอร์มาตลอดสามสิบปี ตองสิทธิ์ชอยรัชพลผู้อ้อมบรรจงออกคิวชนะบัณฑิตเขียวสุทธิสี่ต่อหนึ่งเข้ารอบแปดคนสุดท้ายสนุกเกอร์อาชีพเกตสะสม คะแนนปีสองห้าหกสามรายการหัวหินแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ นี่ผ่านโลกธรรมแปดมาเยอะแยะเลยนะครับ ตองสิทธิ์ชอย ต่อสู้นะครับต่อสู้ทำสิ่งเดียว ทำตลอดชีวิต ความล้มเหลวไม่ต้องพูดถึง ความสำเร็จก็มี มากมายเหลือเกินครับแต่ก็ ใช้ชีวิตต่อไปกับสนุกเกอร์ อันนี้อะไรไอ้ยะ นี่ฮะแหลมศรีสะเกษว่าไง จะล้างตากับฮวนฟรานซิสฟรานซิสโกเอสตราดา เขาบอกไงครับก็ รอก่อนเอสตราดาได้คู่แล้วอ่ะซ้อมต่อไป ซ้อมต่อไปครับ อันนี้อะไร บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมกำลังพลมอบรางวัลทดสอบ ร่างกาย เพื่อความพร้อมรบ ระดับกองทัพบกที่สนามฝึก โรงเรียนเสนาธิการทหาร ขุนคลัง ขุนคลังอันนี้น่าสนใจนะ บิ๊กติ๊กเคลียร์บิ๊กตู่ยันลูกชายไม่ได้ร่วมประมูลงานสวทชมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้าน นะฮะพปชรดันสันติขึ้นรัฐมนตรีสมศักดิ์อนุชาประสานเสียงยัน ปรับครม.เป็นอำนาจนายกนะครับตู่จี้กรมบัญชีกลางเร่งจ่ายงบ โต้รัฐบาลถังแตก ข่าวปรับครม.ไม่จริงบิ๊กติ๊ก บิ๊กติ๊กเคลียร์ตู่ปมลูกชายนะฮะ ปมลูกชาย บิ๊กติ๊กติ๊กเคลียร์ตู่ปมลูกประมูลงานบอกว่าเมื่อเช้าผมโทรศัพท์เรียนให้นายกทราบว่าลูกชายไม่ได้เข้าประมูลโครงการนายกก็เข้าใจพลเอกปรีชากล่าวพลังประชารัฐ โต้จี้ปรับครม.นะครับพลังประชารัฐชี้ข่าว แค่อย่างกระแส วิษณุชี้งบหกสี่ล่าช้าไม่มีปัญหา มั่นใจ งบวาระสองสามฉลุยซัดรัฐบาลสอดไส้งบอันนี้จากเพื่อไทยนะฮะ ไพบูลย์สกัดสียติฝ่ายค้านอ้างสส ลงชื่อซ้ำหลายยติเลขาชวนยันรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้าม ชวนยันชื่อซ้ำได้นะฮะ เพื่อไทยวอน สกัดระเบิดนะครับพลเอกนาวากาศเอกอนุเดชนครธรรมนะครับพูดถึงสว บางคนที่เพิ่มยติ รัฐธรรมนูญสี่ยติของฝ่ายค้านขอเสียงรัฐบาลสวดันเปิดวิสามัญ บิ๊กแดงย้ำอำนาจสวนะฮะ บิ๊กแดงย้ำว่าสวโอเค ไปต่ออันนี้อะไรฮะ ลบรอยเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณี และกรมอุทยานแห่งชาติช่วยกันลบรอย ขีด บนหินเส้นทางถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับที่เจ้าหน้าที่ทำเอ่อที่ ท่องเที่ยวทำมือบอนไว้โอ้ เวลาไปเที่ยวก็อย่าไปนี่นะครับ ผมผมจริงๆผมไปแล้วล่ะที่บึงโขงหลงเนี่ยแต่ไม่ได้เดินขึ้นไปนะครับ สวยงามมากชวนไปเที่ยวบึงกาฬครับ ถ้าง่ายสุดก็เนี่ยนั่งรถ นั่งรถเก้าเก้าเก้านะครับ กรุงเทพบ้านแพงนครพนมเนี่ยจะผ่านบึงโขงหลงเลยครับแฟนรายการ นะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันนะฮะอันนี้สามนิ้วที่ไหนอีกอะ สามนิ้วที่ลำพูนครับลำพูนก็คือชาวลำพูนพร้อมด้วยนักวิชาการนักเรียนนักศึกษากลุ่มคนเสื้อแดง รวมตัว ชุมนุมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเยาวชนที่ลานกีฬาหน้าวัดมหาวัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ ใบเฟิร์นรับเขินชุดว่ายน้ำ ฟ้ามีตานินิยายนะครับการสุดดีใจจับไมค์ ขึ้นเวทีนั้นเงาบุญนะ สมเด็จพระเทพอะไรอ่ะ กรมสมเด็จพระเทพเสด็จเปิดงานศิลปะสยามเมืองยิ้ม ดีแพลตฟอร์ม เสริมทักษะเรียนรู้นะครับ โอ้นี่ของ Microsoft ครับโอ้ดีจัง อันนี้วันศิลป์พีรศรีครับวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ สิบห้ากันยายนสองห้าสองสี่สามห้าหรือคศหนึ่งแปดเก้าสองวันเกิดของ ศาสตราจารย์ศิลป์พีรศรีบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยไทยผู้ให้กำเนิด มหาวิทยาลัยศิลปากรครับเขาจะมีงานอะไรบ้างปะ เป็นวันศิลป์พีรศรีนะครับ อันนี้กามินฟินิกซ์ หก Pro Solar ทึ่ง Super Wash พลังแดดโอ้โห สามหมื่นกว่าครับแฟนรายการอันนี้ต้องพวกซีเรียสออกกำลังนะครับนี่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 สามหมื่นกว่า โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งดีๆนี่เองนะครับ Apple เนี่ย iPad เครื่องหนึ่ง iPad สองเครื่องเลย iPad แบบรุ่นธรรมดาธรรมดานะ อันนี้อ่ะหน้าสิบเก้านะครับท่านพ่อท่านเอี่ยมกตปุญญรัตน์วังเนียน นครศรีธรรมราชกรมการแพทย์เตือนป่วยเบาหวานถ่ายเป็นเลือดบอกโรคได้ นะครับในการเมืองกับนักศึกษาก่อนถึงหกตุลาหนึ่งเก้านะครับ พฤหัสบดีที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับที่มติชนอะคาเดมี่ครับไป ฟังกันได้นะครับไปชมกันได้นะครับ อันนี้อะไรเดินชิวมากกรรมวัฒนธรรมร่วมใจร่วมไทยสร้างชาตินะครับ วอนออนทัวร์มาเที่ยวที่เดียวเมืองไทยอ่ะที่ไหนอ่ะ สิบห้าถึงยี่สิบกันยายนณศูนย์กลางแจ้งณลานกลางแจ้งนะครับลานกลางแจ้งศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถนนรัชดาอันนี้กระทรวงวัฒนธรรมเขาเชิญนะครับ อ่าครับผมทั้งหมดก็คือข่าวสดวันนี้นะครับข่าวสดวันนี้ เหลือเวลาอีกสี่วันครับก็จะถึงวันที่สิบเก้ากันยายน ทวงคืนอำนาจราษฎรนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง และกดทั้งหมดไว้ด้วยเพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสด มากๆครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ บันทึกไว้ครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตามเวลาประเทศไทย วัน อังคารที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกสามครับผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ